มาดูแบตลูกหนึ่งนะครับ สภาพ ตัวนี้เป็น GS MFX 80L นะครับ เป็นแบตเตอรี่ชนิดกึ่งแห้งนะครับ นี่เป็นหัวใจหลักเลยนะครับที่ มันจะเป็นสิ่งที่ปวดหัวสำหรับ เจ้าของกิจการนะครับ คือแบตเนี่ย ใช้กันพังค่อนข้างที่จะบ่อยคือขั้วขาดนะครับ เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ เจ้าของกิจการที่มาซ่อมนะครับก็บอกว่าปวดหัวทุกครั้งเลยใช้แบตเนี่ยถือว่าถ้าหลายๆลูกเนี่ยธุรกิจ construction หรือเป็นธุรกิจที่วิ่งรถขนส่งเนี่ย เขา ถ้าแบตพังบ่อยๆ รอบหนึ่งเปลี่ยน 2 ลูกคู่ก็ตกประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ และเปลี่ยนบ่อยมากๆ เนื่องจาก รถคันนั้นแบตหมดก็สลับคันนี้ไปใส่ ปรากฏว่าไปเจอขั้วแบตที่มัน หลวมนะครับ การ spark ก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็กินขั้วแบตขาดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบางทีหลอมขึ้นมามันก็ใช้งานไม่ได้ เพราะว่า แผ่นธาตุด้านในอ่ะมันเสียหายไปแล้วนะครับ ดูอันตัวนี้นะ เนี่ย คือมันเป็นต้นทุนที่หนักมากๆนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะหลอมได้หรือเปล่าดู นี่มีน้ำกรดขึ้นมาด้วย นี่ ไม่รู้ว่าจะหลอมได้หรือเปล่านะตัวนี้โอ้ มีน็อตฝังอยู่ด้านในด้วยนะฮะ ต้องดูแล แบตให้เจ้าของกิจการด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าต้นทุนเพิ่มขึ้นเขารับงานไม่ได้กำไร ต้องได้กำไรน้อยต้องมาซ่อมต้องมาเปลี่ยนแบตเนี่ยครับถือว่า บางทีธุรกิจตอนนี้มันก็ไม่ได้ว่าบูมเหมือนแต่ก่อนนะครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แบต ผมก็อยากให้ดูแลแบตเหมือนเจ้าของ เขาไว้ใจให้เราใช้รถนะครับ รถเขาเนี่ยคันเป็นล้าน นะครับ ให้เราขึ้นไปนั่งขับ ให้เราขึ้นไปดูแลรถของเขาเนี่ย มันก็ควรจะดูแลทรัพย์สินของเขานะครับ การที่เจ้าของกิจการมีกำไร เขาก็มีกำลังที่จะจ้างคุณ มีกำลังที่จะ ซื้อของ เขาเรียกว่าให้สวัสดิการคุณเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้า เขาได้กำไรมาแต่ต้องมาลงทุนกับการซ่อมบำรุง เรื่องอุปกรณ์การใช้งาน หรือรถ ที่มันพังบ่อยๆเนี่ยถามว่า ใครจะมีกระจิตกระใจมาแจกเงินต่อนะครับ เพราะว่ากำไรมันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องมาซ่อมรถต้องมาเปลี่ยนแบตต้องมา ยกเครื่องต้องมาถ่ายน้ำมันต้องมาค่ายางสารพัดนะครับในธุรกิจเรื่องของการใช้รถเนี่ย เพราะฉะนั้น แบตนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็ฝากกันดูแลด้วยนะครับ ผมก็บางทีเจ้าของกิจการเขาเปลี่ยนแบตทีเขาก็บ่นนะครับ ว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เพราะเขาไม่ได้มาเฝ้าตลอดเวลานะ ก็เรื่องนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ ก็มาก็ สงสารเจ้าของก็เหมือนกันแหละครับ โอเค ประมาณนี้ครับ